ค่ะ สวัสดีค่ะ มาติดตามดูคิ้วหลังสักของครูกุ๊กนะคะว่าจะสวยงามเป๊ะเวอร์ขนาดไหนนะคะ วันนี้คุณหลานบอกว่านะกุ๊กทำให้หนูน้อยสวยๆน้อยนะคะ ดูนะคะ คิ้วของน้องเจี๊ยบคนสวยจะสวยเป๊ะเวอร์ยังไงนะคะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ ดูงานนะคะ ค่ะ ล้างคิ้วให้สะอาดก่อน ดูนะคะ มาดูพร้อมกันนะคะ มาดูเป็นยังไงบ้าง คุณครูวนิดาคะ มาดูซูมมาดูใกล้ๆค่ะ ตรงนี้หน่อยหน่อยนะคะ ตรงนี้ ว้าว ถ้าเห็นในมุมนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือจะเป็นงานแก้นะคะ งานแก้ให้สวยๆเลยนะคะ ตรงนี้นะ ค่ะ ฝั่งนี้ค่ะ มาดูฝั่งนี้ด้วยค่ะ ว้าว คมไหมคะคุณครู ขอบอกว่าสวยเป๊ะเวอร์มากเลยนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสไลด์ฝังสีนะคะ สวยงามค่ะ นี่ค่ะ สวย คมฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณนางแบบแสนสวยนะคะ ใครอยากได้คิ้วงามๆคิ้วสวยๆนะคะ เชิญที่ บ้านครูกุ๊กคิ้วสวยค่ะ สวัสดีค่ะ